บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดิน นานติดต่อกันหลายหลายวัน น้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืด เขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา แล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้ จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่า ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้ว ก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดิน นานติดต่อกันหลายหลายวัน น้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำตาถลนลิ้นจุกปากแขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมาเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนองน้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครงกระดูกแขนกระดูกขาแล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่าดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกันร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้วก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีกร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดินนานติดต่อกันหลายหลายวันน้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำตาถลนลิ้นจุกปากแขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมาเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนองน้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครงกระดูกแขนกระดูกขาแล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่าดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกันร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้วก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีกร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดินนานติดต่อกันหลายหลายวันน้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำตาถลนลิ้นจุกปากแขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมาเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนองน้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา แล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้ จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่า ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้ว ก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดิน นานติดต่อกันหลายหลายวัน น้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืด เขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา แล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้ จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่า ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้ว ก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดิน นานติดต่อกันหลายหลายวัน น้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืด เขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา แล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้ จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่า ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้ว ก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีกร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดินนานติดต่อกันหลายหลายวันน้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำตาถลนลิ้นจุกปากแขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมาเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนองน้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครงกระดูกแขนกระดูกขาแล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่าดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกันร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้วก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีกร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดิน นานติดต่อกันหลายหลายวัน น้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำตาถลนลิ้นจุกปากแขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมาเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนองน้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครงกระดูกแขนกระดูกขาแล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่าดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกันร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้วก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีกร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดินนานติดต่อกันหลายหลายวันน้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำตาถลนลิ้นจุกปากแขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมาเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนองน้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครงกระดูกแขนกระดูกขาแล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่าดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกันร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้วก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีกร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดินนานติดต่อกันหลายหลายวันน้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำตาถลนลิ้นจุกปากแขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมาเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนองน้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา แล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้ จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่า ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้ว ก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดิน นานติดต่อกันหลายหลายวัน น้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืด เขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา แล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้ จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่า ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกันร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้วก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง บทพิจารณาร่างกายหกขั้นตอน หนึ่ง บทลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีกร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดินนานติดต่อกันหลายหลายวันน้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำตาถลนลิ้นจุกปากแขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมาเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่าง น้ำเหลือง น้ำหนองน้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครงกระดูกแขนกระดูกขาแล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้จากนั้นก็เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่าดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกันร่างกายเรากับดินเป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนจบถึงขั้นตอนที่หกแล้วก็ให้กลับไปพิจารณาเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งทำอีกซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายเราคือดินน้ำไฟลม